เรียนโหราศาสตร์ระบบธาตุ ep สิบสาม ผมอาจารย์มงคลถ่ายทอด เจาะลึกเรื่องการผสมธาตุดวงดาว มาดูดวงตัวอย่างลัคนาสถิตราศีเมษธาตุไฟ ตามหลักแล้วจะหมายถึงไฟพะเนียง ดาวเสาร์เกาะกุมลัคนาเดิมทีราศีเมษเปรียบดังเรือนร่างที่ว่างเปล่า อุปมาดังมันสมองที่ตายด้าน ต่อเมื่อดาวเสาร์ได้เข้ามาปรากฏจึงทำให้เรือนร่างส่วนนั้นเกิดการเคลื่อนไหว จึงทำให้มันสมองเกิดมีชีวิตชีวาขึ้นมา แต่ประกอบไปด้วยมันสมองมวลธาตุดาวเสาร์จึงแสดงถึงความกล้า ที่ไม่หวั่นเกรงต่อภัยพานศัตรูมักจะตกอยู่ในห้วงอารมณ์ที่ยากจะสงบลงได้ ดาวเกตทำมุมเล็งในราศีตุลอันก็ทำให้ดาวเสาร์มีอานุภาพแรงขึ้น จึงมักจะเคลื่อนไหวดิ้นรนอยู่ไม่สุข ชอบไปในทางโลดโผน เสี่ยงต่อวิญญาณหรือชีวิต การที่ดาวเสาร์ครองตำแหน่งนิจในราศีเมษ ปกติจำต้องมองเป็นภาพกลางๆเอาไว้ก่อน สมควรจะมองไปในทางเรื่องของมวลธาตุดวงดาวที่ปรุงแต่งขึ้น เพราะมีเพียงมวลธาตุเท่านั้นที่ทำให้โชคชะตาเคลื่อนไหว ดาวศุกร์ขึ้นตำแหน่งเกษตรในราศีเมถุนในเรือนสหชะ ดาวราหูครองในเรือนอริ แต่เป็นเรือนเกษตรดาวพุธเช่นกัน ตอนนี้มาทำความเข้าใจเรือนเกษตรสองเรือนเสียก่อน กล่าวคือดาวพุธเป็นเจ้าเรือนเกษตรราศีเมถุน และเป็นเจ้าเรือนเกษตรราศีกันอีกด้วย เดิมทีราศีเมถุนเป็นเพียงราศีธาตุลมที่ว่างเปล่า เมื่อได้ดาวพุธดาวธาตุน้ำมาเป็นเจ้าเรือนเกษตร จึงเหมือนลมแล้งแห้ง อุปมาดังผลไม้ที่สุกงอม รอการเหี่ยวเฉาไปเรื่อยๆ ส่วนราศีกันเดิมทีเป็นธาตุดินที่ว่างเปล่าเช่นกัน เมื่อดาวพุธดาวธาตุน้ำได้เข้ามาเป็นเจ้าเรือนเกษตร คงได้แก่ดินท้องนา แต่ทั้งราศีเมถุนและราศีกัน ต่างมีผลในทางที่มีดาวพุธเป็นเจ้าเรือนเกษตรเหมือนกัน ระบบธาตุย่อมที่จะสามารถไหลไปถึงกันได้ในทางเรือนเกษตร นั่นหมายถึงธาตุลมราศีเมถุนย่อมที่จะสามารถไหลไปถึงธาตุดินในราศีกันได้เช่นกัน หรือธาตุดินราศีกันก็ย่อมไหลไปถึงธาตุลมในราศีเมถุนได้เช่นกัน โดยอาศัยดวงดาวที่จรเข้ามาสถิตพร้อมกันระหว่างราศีเมถุนและราศีกัน ตามหลักแล้วจะเรียกว่าการแฝงธาตุ การแฝงธาตุย่อมหมายถึงดวงดาวในราศีเมถุน ย่อมที่จะเกิดการผสมธาตุกับดวงดาวในราศีกันได้ ลักษณะการผสมธาตุเช่นนี้จะแบ่งออกเป็นสองระดับคือทางดวงดาวกับทางราศีธาตุ ทางดวงดาวหมายถึงดาวพุธจะเกิดการผสมธาตุกับดาวราหู ทางราศีธาตุหมายถึงธาตุลมราศีเมถุนจะเกิดการผสมกับธาตุดินราศีกัน เพื่อเหตุผลในทางธรรมชาติและเหตุผลในเชิง การพยากรณ์ต่อไป